สวัสดีจ้าทุกๆคน สวัสดีวันที่ 1 เดือน December เด้อจ้าเดือนธันวาคมของเดนมาร์กและของทั่วโลกเนาะสวัสดีทุกคน ตื่นแต่เช้าเนาะจ้ามื้อนี้ตื่น5 นาที6โมงพี่แบมก็ตื่นมาใส่เสื้อผ้าเพื่อที่จะขับรถไปส่งพ่อใหญ่รัฐไปทำงานเนาะจ้ะ พ่อใหญ่รัฐก็นั่งกินอาหารเช้า กินขนมปังกับนูเทลล่าแล้วก็กาแฟก่อนไปทำงานพ่อใหญ่รัฐแกทำงานแกเข้างาน7โมงแต่แกไปที่ทำงานถึงที่ทำงาน6โมงครึ่งทุกวันจ้า แบบนี้เจ้านายฮักตายเลยเนาะพ่อใหญ่รัฐก็ได้ นี่จ้ะพี่แบมสิพามาเบิงอีหยังเกิดอะไรขึ้นที่เดนมาร์กวันนี้วันที่1ธันวาก็ต้อนรับวันที่1เลยจ้า ด้วยการหิมะตกนะจ๊ะหิมะตกอุ้ยขาวโพลนเลยจ้าอุ้ยนั่นแหละค่ะรถโรยเกลือไม่ให้ถนนลื่นนะจ๊ะเราก็นี่แหละจ้ะเงินที่เราเสียภาษีไป รัฐบาลเขาก็จะมีบริการตามอำเภอต่างๆเนาะก็จะมาโรยตลอด ไม่ให้ถนนลื่นไม่ให้คนลื่นนะจ๊ะก็เกิดไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะจ๊ะ ข้อดีของที่เราเสียภาษีไปนั่นแหละจ้ะนี่ ถ้าหน้าหนาวพี่แบมก็จะเอาของวางไว้ข้างนอกนะจ๊ะพวกผักพวกอะไรเวลาซื้อมาใส่ตู้เย็นไม่ได้ก็จะวางไว้ข้างนอก เพราะว่าอากาศมันประมาณ 1 องศาหรือไม่ก็ 3 องศา 4 องศาใส่เอาผักเอาอะไรไว้ข้างนอกได้จ้ะแต่อย่าเอาเนื้อไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นแบคทีเรีย แต่เราก็ต้องห่อใส่ถุงเนาะไม่ให้นกมาเห็นแล้วก็จะมากินของเรา นี่แหละจ้ะบ้านพี่แบมก็ของหลายเด้อจ้ะบ่มีเวลาเก็บ พี่แบมก็คนมีของเด้อจ้ะของเยอะแยะเลย ต้นไม้ก็ไม่มีเวลาดูแลเนาะ แต่ก่อนไม่ปลูกต้นไม้นะจ๊ะลูกสะใภ้ปลูกพี่แบมก็เป็นบ้าปลูกนำลูกสะใภ้ นี่ก็จะมาส่งพ่อใหญ่รัฐขึ้นรถพ่อใหญ่รัฐไม่มีใบขับขี่จ้ะเพราะว่าสมัยแกเป็นหนุ่มแกเป็นโรคลมชักแกก็ไม่เลยไม่เรียนใบขับขี่พอแกจะเรียนมันก็แกก็อายุเยอะแล้วแกก็บอกว่า det for sent ก็แปลว่ามันสายไปซะแล้ว แกก็เลยไม่เรียนแต่แกก็บ่ได้ยุ่งยากผู้ใดหรอกจ้ะยุ่งยากแต่พี่แบมนี่แหละจ้ะ ต้องตื่นแต่เช้าไปส่งแกแต่ก่อนแกปั่นจักรยานไปเองจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวนี้แกปวดขาแกเป็นความดันสูงด้วยแกกินยาแล้วยามันทำให้ปวดขาหรือเปล่าก็ไม่รู้พรุ่งนี้ก็จะนัดหมอไปหาหมอตรวจอยู่พ่อใหญ่รัฐปวดข้อต่อนะจ๊ะหรือไม่ก็จะอาจจะเป็นเกาต์เนาะจ้ะเนาะ แกปกติแกจะเดินไปขึ้นรถไฟแล้วก็พอถึงเมืองที่แกทำงานแกก็จะปั่นจักรยานเพราะว่าแกเช่าที่จอดจักรยานไว้นะคะที่เมืองของแกคลิปนี้